ทางบริษัทของเรานะครับทำทางด้านสินค้าความสะอาดนะครับแล้วก็สุขอนามัยหรือเรียกว่าไฮยีน บริษัทเราเนี่ยก็ก่อตั้งมานานนะครับ30 กว่าปี ก็เริ่มจากธุรกิจเคมีเล็กๆนะครับเป็นของกลุ่ม วิศวกรของคนไทยนะฮะมาร่วมทุนกันแล้วขยายไปเรื่อยๆในกลุ่มสินค้าความสะอาดเนี่ย ใหม่ๆแล้วก็เจาะตลาดเฉพาะด้านของโรงแรม นะครับแล้วก็จับสินค้าด้านซักรีด พอผ่านมาสักระยะเนี่ยก็เริ่มกระจายละเพราะว่าลูกค้าต้องการสินค้าเราดีมีคุณภาพกระจายไปทางด้าน back office ของโรงแรมนะครับ จากแผนกซักรีดก็เป็นแผนกแม่บ้านแผนกครัวสระว่ายน้ำเนี่ย พอขยายมาเรื่อยๆปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยก็ต้องการเครื่องจักรด้วย เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าซึ่งบริการมืออาชีพไม่ใช่ขายตามบ้าน ถ้าขายตามบ้านเนี่ยเขาจะใช้มือล้างเราขายทางด้าน B2B เนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องจักร พอใช้เครื่องจักรที่ต้องใช้น้ำยาเนี่ยลูกค้าก็เรียกร้องว่าเอ้าทำไม PRAPAT ไม่ขายเครื่องจักรด้วยเขาจะได้สบายใจ นะครับมีคนมาเยี่ยมมีคนบริการ เราก็ เริ่มลองขยายทางเครื่องจักรก็เริ่มจากเครื่องล้างจาน ไปไปมามาลูกค้าชอบ จากเครื่องล้างจานมาเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับมาเป็นแผนกแม่บ้านเครื่องขัดถูพื้นเครื่องเช็ดกระจกอะไรนะครับมาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดนี่พลังงานเราก็มาเป็นด้านเครื่องทำน้ำร้อนสำหรับ อาบน้ำนะครับด้านประหยัดพลังงานตอนนี้เราก็เลยเป็น ธุรกิจ3ส่วน น้ำยาก็ทำอยู่ เครื่องจักรที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าจะคุยกับเครื่องจักรมากกว่าน้ำยาแล้วนะครับและสุดท้ายคือบริการ แล้วเราก็จะเน้นบริการที่ใช้เครื่องจักรและน้ำยาของเราเช่น เรารับล้างจานนะก็เป็นธุรกิจโมเดลที่ success แล้วก็รับดูแลสระว่ายน้ำนะตอนนี้ไปได้ดีเพราะนั้นตอนนี้เรามีธุรกิจโมเดลอยู่3อันอ้อแล้วอยู่ในธุรกิจ2กลุ่มเท่านั้นนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มโรงแรมหรือสันทนาการ เช่น โรงพยาบาลร้านอาหาร นะครับศูนย์ประชุมเนี่ยอันนี้เป็นสันทนาการอีกส่วนหนึ่งคือโรงงานอาหาร นี้จากโรงงานอาหารขนาดใหญ่เราก็เข้าไปได้เยอะมากเลย CP ก็เป็นลูกค้าใหญ่ของเรานะครับก็ตลาดก็เริ่มเปลี่ยน จากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นเขาเรียกว่า food service นะครับเป็น catering บริการอาหารซึ่งโตเร็วมาก นั้นตอนนี้เราก็อยู่ใน2ส่วน นะครับนี่คือภาพรวมณขณะนี้ครับมี2ประเด็นอันที่1ก็คือคุณภาพ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีทั้ง QC มี ISO ครบนะครับเรามีงานวิจัยของเราเองนะครับ นี่คือคุณภาพเรื่องที่2คือบริการหลังขาย เราบริการแบบคนไทยนะครับ คุณภาพแบบตะวันตก นั้นลูกค้าเรียกใช้เราเนี่ย บางทีนี่24 ชั่วโมงเนี่ย ฮอตไลน์เนี่ยเราพร้อมไปทันที แล้วก็เชื่อว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่มีใครมีการบริการ ในกลุ่มนี้นะครับได้มากเท่าเราไม่ได้มากเท่า PRAPAT ครับ เรื่อง Market Share เนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยหนึ่งเพราะเราแบ่งลูกค้าเป็น 7-8 กลุ่ม นะครับ แต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็มีความเป็น leader อยู่ประมาณ 1 จนถึง 4 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 ของตลาดก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ แต่รวมหมดแล้วเนี่ยทั้ง 7-8 segment เนี่ย เราเป็นที่ 1 ของบริษัทคนไทย ที่เป็นคนไทยเนี่ยไม่มีใครมีมากเท่าเรา เพราะเรามากกลุ่มที่สุดนะครับ การแข่งขันเนี่ยคู่แข่งเนี่ยเขาจะมีแค่กลุ่มเดียวหรือ 2 กลุ่ม ถ้าเป็นบริษัทคนไทยเนี่ยจะมีไม่เกิน 2 กลุ่ม ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติอาจจะมี 3 กลุ่ม เพราะฉะนั้นมันก็มีกลุ่มที่ 4 ถึง 8 ที่เขาไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีนี้กระจายลูกค้าไปได้หมดแล้วก็รักษาฐานลูกค้าไปได้ครับ คือโดยเฉลี่ยแล้วเราอยู่ในช่วงประมาณ 40 ต้นๆ ถึง 40 ปลายๆ โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ทางเป็นทางด้านของ chemical ซึ่งเป็นฐานหลักของเราเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วก็ใกล้ๆ 50 เครื่องจักรของเราก็อยู่ประมาณ 30-40 นะครับ แล้วก็มีบริการที่เกิน 50ละ รวมกันหมดแล้วก็อยู่นะครับประมาณ 40 ต้นๆ ถึง 40 ปลายๆ นี่คือ gross นะครับ แต่เรื่องของ net เนี่ยของเรายังไม่ได้ 2 หลักนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ประมาณ 3-6%ซึ่งการที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็จะเอาเงินลงทุนเนี่ยเข้ามาปรับปรุงประสิทธิภาพ เราไม่ได้พูดเรื่องตลาดนะครับ เพราะเราเห็นตลาดเห็นศักยภาพ แต่ปรับปรุงประสิทธิภาพ เช่นการเอา ERP มาเพื่อให้ลดการใช้คน ลดความจุกจิกในเรื่อง back office นะคนนั้นไปคนนี้คนนี้ไปทางนู้นนะครับ แล้วก็มา unify ด้าน production แล้วก็ warehouse นะเพราะ 2 อันเนี่ยจะทำให้ fixed cost ของเราลดลงภายในปี 2 ปี มูลค่าเพิ่มก็จะได้เพิ่มขึ้น ตรงนี้ net profit ก็จะมาเอง คือถ้าเผื่อแยกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ก่อนนะครับ ในกลุ่มของลูกค้าเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มของโรงแรมเนี่ยมันหลากหลายเลย เพราะว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยเขาใช้สินค้าไม่เยอะ เพราะนั้นคนที่เข้าตลาดเนี่ยก็ไม่มีใครใหญ่พอ เพราะแต่เมื่อโรงแรมมันไม่ใหญ่อะคนที่ไปขายก็ไม่มีใครใหญ่พอ ที่จะไปปิด 7-8 แผนกในโรงแรม แต่ละคนทำได้ 1 หรือ 2 ก็เหนื่อยแล้ว เช่นแผนกซักรีดเนี่ยนะครับ กว่าจะมีลูกค้าสัก 10-20 รายใช้เวลาหลายปีเลยครับ แล้วถ้าเผื่อเขายึดตลาดซักรีดแล้วเขาจะไปแผนกครัวเขาต้องสร้างทีมใหม่หมดเลย ซึ่งเขาก็ไม่มีปัญญาจะสร้างทีมใหม่หมด พอไปทางด้านครัวจะไปแม่บ้านก็ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี จากแม่บ้านจะไปสระว่ายน้ำก็ต้องใช้เวลาร่วมเกือบ10 ปี จะไปแผนกวิศวกรรมก็ต้องใช้เวลาอีก 5 ปี 10 ปี เพราะนั้นบริษัทเมืองไทยอายุก็ประมาณ 20-30 ปีไม่มีใคร coverage ได้หมด นั้นเราก็ยึดไปเรียกว่ายึดไป back office เนี่ยก็หมดเลย นี่ในด้านของโรงแรมและสันทนาการ ส่วนด้านโรงงานอาหารเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่จะต้องได้รับการ certify เพราะโรงงานอาหารขนาดใหญ่ต้องส่งออก พอ certify เนี่ยก็ต้องมีตั้งแต่ทำความสะอาด มีแต่ฆ่าเชื้อ เดี๋ยวนี้จะมีคำพูดนะครับ GMP HACCP นะแล้วก็จะมี British Standard จะมี Singaporean Standard โอ้โห พวกนี้เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะเก่งแต่ละ standard ถ้ารวมกันหมดแล้วก็ไม่มีใครเก่งหมด แต่เรานี่ coverage มากกว่าเพื่อน นั้นนี่คือจุดที่ว่าเราสามารถไปจับและไปได้เร็วกว่าเขาเราก็เลยยึดครองตลาดได้มากกว่า เรื่องความเสี่ยงเนี่ยน่าจะเป็นแนวคิดต้นๆของ PRAPAT ทำให้เราต้องเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับ การที่เราเปิดสินค้า 2 กลุ่ม 3 กลุ่มเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น กำไรจะน้อยกว่าเปิดกลุ่มเดียว การที่เราเปิด 2 กลุ่มทั้งๆที่รู้ว่า fixed cost ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเนี่ยเพื่อกระจายความเสี่ยง เพราะฉะนั้นตัวเลขของเราเนี่ยถ้าเราลดกลุ่มลงนะกำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นนะ แต่การเติบโตจะลดลง ความเสี่ยงจะมากขึ้น นั้นการที่เรากระจายเนี่ยเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่สุด แลกกับกำไรที่ลดลงเล็กน้อย นั้นถ้าจะถามว่าเรากลัวอะไรเนี่ยตอนนี้เรามาถึงจุดที่บริหารความเสี่ยงได้เกือบจะสมบูรณ์แล้ว นั้นเราไม่ได้กลัวความเสี่ยง เรากลัวว่าเอ๊ะแล้วเราจะปรับทิศทางไงให้มันโตเร็วกว่าเดิมกำไรเพิ่มมากกว่าเดิม ตอนนี้เป็นจุดที่เกินกว่าความ diversify แล้วนะ ถ้าดูตัวเลขแล้วก็จะเห็นตามนั้นนะครับ แต่โดยทั่วไปคนคาดหวังว่าบริษัทเข้าตลาดจะหาเงินมาก้อนหนึ่งลดหนี้ นะเราไม่ได้ห่วงตรงนี้เท่าไหร่ แต่การเข้าไปเนี่ยเราหวังจะมีการเติบโต มีการยอมรับนะครับ ยอมรับตั้งแต่สถาบันนะครับ การขายของหน่วยราชการ การจะต้องไปขึ้นบัญชีนวัตกรรม อะไรประเภทนี้ถ้าเผื่อเราไปอยู่ที่ตลาดเนี่ย มันจะได้ง่ายขึ้น การที่จะได้พันธมิตรทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศที่มาร่วมกับเราก็ได้ง่ายขึ้น นะครับ เพื่อรองรับธุรกิจใน 5 ปีข้างหน้า ซึ่งจะไม่ใช่ distribution ละ จะใช้คำว่าแพลตฟอร์ม เราคิดว่าเรามองเห็นทางที่จะไปอย่างนั้นได้ AEC เนี่ยก็หลังจากเข้าตลาดแล้วจะเห็นชัดเจนขึ้น แต่ก่อนเข้าเนี่ยเราได้เจาะตลาด CLMV มาแล้ว และไม่ใช่เพิ่งเจาะ เราไปเวียดนามตั้งแต่ปี 1993 เราไปพม่าตั้งแต่ 1995 เพราะฉะนั้นไปเรียกว่าไปจนปรุแล้วครับ เพียงแต่เรารอให้ความพร้อมของประเทศเขาสนามบินดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนี่ยเราก็จะโตตามเขา ณ วันนี้เนี่ยเราคิดว่า CLMV เนี่ย มั่นคงและมีอัตราเติบโต โดยเฉพาะการท่องเที่ยวนะมากกว่าไทย เพราะไทยเราใหญ่แล้ว นั้นเราเห็น CLMV เป็นฐานได้แล้วนะแล้วก็พร้อมจะโตในอัตราที่มากกว่าเดิม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะก้าวจาก CLMV ไปเป็น AEC เนี่ย มี 2 ประเทศเท่านั้นเอง อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ซึ่งคิดว่าไม่ยากเพราะเราก็ได้คุยไว้ เพราะฉะนั้นเรามองเห็นเลยว่าเราสามารถไปและยังมีความเป็นผู้นำในตลาดนี้ เราต้องการนะครับ ต้องการเป็น growth stock เพราะเราเห็นอนาคต เห็นเทคโนโลยี เห็น innovation เห็นโอกาส แต่ ในแง่ปฏิบัติที่ผ่านมา 10 ปีเนี่ยเราปันผล 9 ปี เพราะฉะนั้น พฤติกรรมของเราเป็นหุ้นปันผลครับ เรา มีความมั่นใจนะครับในเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ เราเห็นศักยภาพของคนไทย ประเทศไทยที่จะเป็นผู้นำด้าน tourist ด้านอาหาร แต่ว่า เราคิดว่า คนไทยยังไม่มั่นใจว่าบริษัทของคนไทยสามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้ ทุกวันนี้ คนที่เป็นผู้นำทางด้าน Cleaning Hygiene เป็นต่างชาติทั้งสิ้นเลย ซึ่งจริงๆแล้วศักยภาพคนไทยทำได้ ถ้ามีการสนับสนุน แต่การสนับสนุนก็ต้องดูว่าบริษัทนั้นมั่นคงไหมไอการที่เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นการพิสูจน์อะไรบางอย่าง และถ้าเผื่อเราทำได้เนี่ย ประเทศไทยซึ่งเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยว ก็จะไม่จำเป็นต้องรอเทคโนโลยีจากต่างชาติ ซึ่งเรามั่นใจว่าเราให้ได้